ใครส่งเสียงหน่อยแล้ว
อ๋อ
ใครนะ โอ
นี่เขาออมเสียงไว้ร้องเพลงหรือเปล่าคะ
้ ถูกต้องน่าจะเป็นอย่างนั้นนะฮะแต่ว่า
นะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยศิลปินของเราพร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วนะครับ
ด้านหน้าพร้อมไหมคะ
ถ้าพร้อมแล้วนะครับขอเสียงปรบมือขอเสียงกรี๊ดดังๆและเชิญพบกับคุณเปาวลี
สวัสดีค่ะ ขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิ ขอเสียงคนดูที่น่ารักหน่อยได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ หากว่าคุณรักปักดวงใจให้ปองแต่คุณมัวนั่งมองฉันก็ขอติไกลเข้ามานิดติดเข้ามาสิถ้าจะเรียกรักสาวต้องก้าวไว้ลูกกระท้อนนาถ้าจะให้เอาไว้ค่อยค่อยทุบรับทานวางขึ้นมาได้หากว่าชอบฉันมันมาเอาใจจะไปไหนลูกไก่ในกำมือ เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิขอบพระคุณมากๆเลยคุณแม่คะด้านหน้าเวทียังว่างนะคะมาใกล้ๆกันได้มาก็ตาลุนหุ่นก็เจ๋งแจ๋วเชื่องดังแมวห่วงนอนในกุฏิให้คนมือแปรคู่ก็คราวนี้บีบกระที่เมื่อไรจะได้มันก็ตัวรักเขาเฝ้าแต่มองตาห่างตั้งว่าสองว่าโทยังขาสั่นเกิดมาเป็นชายถ้ามัวอายกันอีกกี่วันจะได้ คุณแม่บอกงับเนื้อไม่ทันเลยนะคะ วันนี้นะคะเปาวลีพรพิมลนะคะกราบสวัสดีแฟนๆที่มาร่วมงานในวันนี้ด้วย สวัสดีด้านซ้ายด้านขวาและก็ตรงกลางนะคะ เอา วัยรุ่นขอเสียงอีกทีหนึ่งแล้ว น่ารักที่สุด ขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 ว่าไงคะ ขยับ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  กระแซะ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  ขอดังกว่านี้อีกนิดหนึ่งได้ไหมคะ ขออนุญาตแจกของรางวัลคุณพ่อแล้วก็น้องๆสักนิดหนึ่งนะจ๋าแม่ขา อะไรคะแม่ขา โอ้สร้อยมุกเหรอสวยจังเลยคุณแม่อยู่บูธไหนคะ อยู่สุรินทร์นะโอ้โหขอบคุณนะคะ คุณแม่รู้จักเพลงอันนี้ไหมคะเยลลี่ยุดเมืองสุรินทร์ใครได้เห็นก็ต้องอยากกิน ขอบคุณนะคะคุณแม่ขาแบบนี้ไปซื้อที่บูธคุณแม่ได้ไหม ได้เนาะอยู่แถบนี้หรือแถบนี้คะ แถบนี้ เสา37 JJ 28นะคะ โอ้นะคะตบมือให้คุณแม่นิดนึงได้ไหมคะขอบคุณค่ะ นี่ ขอบคุณมากๆเลยนะคะขออนุญาตแจกของรางวัลนิดนึงนะเหมาะมากๆเลยช่วงนี้นะคะ เป็นธูปค่ะ แล้วแต่ดวงใครดวงมันเนาะแม่เนาะนะอันนี้ขออนุญาตแจกน้องสาวขอบคุณนะคะ คุณพ่อด้วยคุณพ่อด้วยขอบคุณค่ะเป็นรูปแสนดีน่ารักไหมน่ารักไหม อะไรนะ มี3คนด้วยนี่ใช่ไหมเดอะแก๊งใช่ไหมคะ เอาพ่อกับแม่ด้วยเดี๋ยวให้พ่อกับแม่จุดทีเดียวเลยนะลูกนะ เอาเลขเดียวกันนั่นแหละไม่ต้องไปหารเยอะขอบคุณนะคะพ่อขาโอ้สวยเหรอ ได้เลยแล้วแต่โชคแต่ลาภเลยแล้วกันนะคะอันนี้เป็นของสมน้ำหน้าคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ โอ้รับธรรมดาก็ไม่ได้ด้วย ขอบคุณค่ะนะ จ้าโอ้ ได้เลยได้เลยขอบคุณค่ะคุณแม่ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ FC นุ้ยรักมากรักเหมือนกันจากบูธไหนคะคุณแม่ขอด้วยคุณแม่อยากได้โชคได้ลาภใช่ไหมคะ โอ้ขอบคุณมากๆเลยขอให้หมานๆนะคะ ปลา OTOP 5ดาวขออนุญาตนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่สาวอยู่บูธแถบไหนจ๊ะ ปลา OTOP 5ดาว FF60 บำรุงด้วยโอ้โหรู้เลยว่าคุณแม่นี่ขาดแคลเซียม เอามาบำรุงกระดูกคุณแม่ขอบคุณมากๆขอบคุณนะคะฝากด้วยนะบำรุงแคลเซียมนะคะขอบคุณนะคะงามแต้งงามว่านเหรอแม่จ๋าขอบคุณค่ะถ่ายรูปไปแล้วลง ฟิลเตอร์อะไรให้นิดหนึ่งนะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะอ่ะเพลงสนุกสนานไปเห็นแต่หูเปาวลี เอาไว้ประกอบงานหน้าเอาทีละครึ่งทีละครึ่งทีละครึ่ง นะคะขอบคุณมากๆคุณแม่คะโอ้โหอันไหนอยู่ไหนจ๊ะ โอ้ยสวยงามขอบคุณค่ะอันนี้โอ้ทำไมแต่งตัวสวยจังเลยคะแม่คะ มาจากไหนนะ แม่ฮ่องสอนหนูสวยมากๆเป็นแฟนคลับเปาวลีนะจ๊ะ <coughs> เดี๋ยวนะคะ น้องแสนดีไม่ได้มาอยู่บ้านนะคะขอบคุณนะคะ เดี๋ยวนะแม่นะ อยากจะบอกว่าเมื่อประมาณครึ่งปีที่แล้วอันนี้ยังไม่หมดเลยนะคะ กินทีละครึ่งปีนะแม่นะขออนุญาตแถบนี้นะขออนุญาตนะคะรู้จักกันไหมคะเนี่ย <laughs> รับมอบพร้อมกันเลยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพ่อกิ๊กชอบมากเอาไปทีไรพ่อกิ๊กจองตลอดเลยนะคะพ่อกิ๊กบอกสำหรับ เมี่ยงคำนะคะขอบคุณมากๆขอบคุณค่ะแล้วใครช่วยดีคะขอบคุณค่ะ โอ้โหเป็นกลีบดอกบัวนะแม่เนาะกินแล้วหอมมากๆมันหอมอยู่ในปากนะคะจ้าแม่คะเดี๋ยวเพลงต่อไปขออนุญาตร้องเพลงช้าๆเป็นเพลงที่ อยู่ในอัลบั้มทั้งเก่าและใหม่และที่สำคัญเดี๋ยวมีเพลงใหม่ล่าสุดนะคะมอบให้กับแฟนๆในที่นี้ด้วยนะคะแฟนๆได้ยินเพลงใหม่เปาวลีหรือยังคะลงไปเมื่อ5วันที่แล้ว มีไหมมีไหมได้ฟังหรือยัง ยังเหรอ เดี๋ยวเพลงชื่ออะไรเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังแต่ว่าเพลงนี้ขออนุญาต